ผมเอาข่าวดีมาบอกครับ
สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาบอกยินดีรับข่าวดีไหมคะ
ผมเอาข่าวดีมาบอกครับ ป้าสนใจข่าวดีไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่สนใจจริงเหรอครับ
สวัสดีครับ ผมมีข่าวดีมาบอกรับไปหนึ่งใบได้ไหมครับ มีข่าวดีมาบอกครับ
ไม่สนใจจริงเหรอ สนใจจริงเหรอครับ
สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาบอกยินดีรับข่าวดีไหมคะ ข่าวดีเพื่อคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณพี่เป็นผู้ได้รับข่าวดีนะคะ
ข่าวดีเพื่อทุกคน ข่าวดีเพื่อทุกคน
ข่าวดีเพื่อทุกคน
มีคนคนหนึ่งที่เป็นความหวังของประเทศไทย
อันนี้เป็นข่าวดีเพื่อคุณนะคะทำไมถึงยอมรับข่าวดีจากเราคะ
ครับ ถ้ามันเป็นข่าวดีมันก็ต้องเป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ก็อยากได้ข่าวดีนั้นนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหนูพาน้องไปดูมหาลัยก็อาจจะเป็น
อ๋อเป็นข่าวด
ข่าวดี
ี
ข่าวดีเพื่อทุกคน ข่าวดีเพื่อทุกคน
อันนี้เป็นถุงข่าวดีนะคะขอบคุณมากนะคะ
มีคนคนหนึ่งที่เป็นความหวังของประเทศไทย ช่วยเราให้พ้นภัย หลุดพ้นความทุกข์ใจ นำพาคนไทยให้มีความหวังเจอสิ่งที่ดี